เศรษฐกิจสหรัฐกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤต การชัตดาวน์รัฐบาลส่งผลให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาล แต่จะร้ายแรงแค่ไหนกัน การชัตดาวน์รัฐบาลสหรัฐที่ยืดเยื้อกำลังสร้างผลกระทบที่น่ากังวลต่อเศรษฐกิจของประเทศเอง โดยหลังจากผ่านไปเพียงสองสัปดาห์ความเสียหายทางเศรษฐกิจได้พุ่งสูงขึ้น เกือบ ห้าแสนล้านบาท นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขที่น่าตกใจ แต่เป็นการส่งสัญญาณเตือนภัยถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในระยะยาว สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าการชัตดาวน์รัฐบาลสหรัฐที่ต่อเนื่องมาเป็นเวลาสองสัปดาห์อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจสหรัฐสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อสัปดาห์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่จุดแปด แสนล้านบาท ตัวเลขนี้มาจากการประเมินการสูญเสียผลผลิตทางเศรษฐกิจ ซึ่งเปิดเผยโดยเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังสหรัฐเมื่อวันพุธที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ ตัวเลขนี้เป็นการแก้ไขข้อมูลก่อนหน้า เนื่องจากก่อนหน้านี้ นายสกอตต์ เบเซนต์ รัฐมนตรีคลังสหรัฐเคยกล่าวในการปรากฏตัวต่อสาธารณะถึงสองครั้งว่าผลกระทบอาจสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวัน ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงกว่ามาก การแก้ไขข้อมูลนี้แสดงให้เห็นถึงความไม่แน่นอน และความยากลำบากในการประเมินผลกระทบที่แท้จริงของการชัตดาวน์ เจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังระบุว่าตัวเลขประเมินความเสียหายดังกล่าวอ้างอิงจากรายงานของคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจแห่งทำเนียบขาว White House Council of Economic Advisers ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่วิเคราะห์ และให้คำแนะนำด้านเศรษฐกิจแก่ประธานาธิบดีสหรัฐ นายเบเซนต์กล่าวในงานแถลงข่าวว่าการหยุดชะงักของหน่วยงานรัฐบาลในครั้งนี้เริ่ม กระทบต่อเนื้อแท้ของเศรษฐกิจสหรัฐแล้ว ซึ่งหมายความว่าผลกระทบไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตัวเลขความเสียหายทางเศรษฐกิจแต่ยังส่งผลต่อความเชื่อมั่นและการดำเนินงานของภาคธุรกิจต่างๆด้วย เขากล่าวเพิ่มเติมว่ากระแสการลงทุนจำนวนมหาศาลในเศรษฐกิจสหรัฐ รวมถึงการลงทุนในเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI นั้นมีความยั่งยืน และเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นแต่ที่น่ากังวลคือการหยุดหน่วยงานของรัฐบาลกลางกำลังกลายเป็นอุปสรรคที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการเติบโตของเทคโนโลยี AI และการลงทุนในอนาคตได้ ในการประชุมของ ซี เอ็น บี ซี ที่จัดขึ้นควบคู่กับการประชุมประจำปีของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ และธนาคารโลกที่กรุงวอชิงตันนายเบสเซนต์ชี้ว่ายังมีอุปสงค์ที่รอการปลดปล่อยอยู่มาก และประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้จุดกระแสความเฟื่องฟูนี้ขึ้นด้วยนโยบายของเขา ซึ่งหมายความว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังมีศักยภาพในการเติบโตอีกมาก นายเบสเซนต์กล่าวว่าสิ่งเดียวที่กำลังชะลอเราอยู่ตอนนี้คือการปิดทำการของรัฐบาล ซึ่งเป็นการเน้นย้ำถึงผลกระทบเชิงลบของการชัตดาวน์ที่มีต่อเศรษฐกิจ เขาระบุเพิ่มเติมว่ามาตรการจูงใจทางภาษีในกฎหมายของพรรครีพับลิกัน และมาตรการเก็บภาษีนำเข้าของประธานาธิบดีทรัมป์จะช่วยให้กระแสการลงทุนยังคงดำเนินต่อไป และเป็นแรงขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจสหรัฐเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง นายเบเซนต์กล่าวว่า ผมคิดว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคคล้ายกับช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ที่มีการสร้างทางรถไฟทั่วประเทศ หรือช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่เราได้เห็นการมาถึงของอินเทอร์เน็ต และเทคโนโลยีสำนักงานเฟื่องฟู ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าสหรัฐกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ในด้านการขาดดุลสหรัฐนายเบเซนต์กล่าวว่า ตัวเลขขาดดุลของรัฐบาลสหรัฐ ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งสิ้นสุดเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมามีขนาดเล็กกว่าขาดดุล หนึ่งจุดแปดสามสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปีงบประมาณก่อนหน้า โดยสัดส่วนขาดดุลต่อ จี ดี พี อาจลดลงมาอยู่ในช่วงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า นายเบเซนต์กล่าวในงานของ ซี เอ็น บี ซี ว่า ตัวเลขสำคัญคือสัดส่วนขาดดุลต่อ จี ดี พี ซึ่งตอนนี้มีเลข ห้า อยู่ข้างหน้า ซึ่งหมายความว่าสัดส่วนขาดดุลต่อ จี ดี พี ยังคงอยู่ในระดับที่สูง เมื่อถูกถามว่าอยากเห็นตัวเลขนั้นเริ่มต้นด้วยเลข สาม หรือไม่นายเบเซนต์ตอบว่าใช่ยังเป็นไปได้อยู่ ซึ่งเป็นการแสดงความหวังว่าสหรัฐจะสามารถลดสัดส่วนขาดดุลต่อ จี ดี พี ลงได้ เขากล่าวเพิ่มเติมว่าสัดส่วนขาดดุลต่อ จี ดี พี จะลดลงได้หากสหรัฐสามารถเติบโตให้มากขึ้นใช้จ่ายให้น้อยลงและควบคุมรายจ่ายของรัฐบาลได้ ซึ่งเป็นแนวทางที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างเดียวจะสามารถชดเชยความเสียหายจากการชัตดาวน์ได้จริงหรือ หรือว่าการควบคุมรายจ่ายของรัฐบาลควรจะมาพร้อมกับการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยีเพื่อกระตุ้นการเติบโตในระยะยาว คุณคิดเห็นอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง อ้างอิง Reuters เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot reuters dot com slash world slash us slash us ขีด investment ขีด boom ขีด is ขีด sustainable ขีด bessent ขีด c ขีดสองศูนย์สองห้าขีดหนึ่งศูนย์ขีดหนึ่งห้า slash